น้ำเดือดอ้วๆแล้วครับพี่น้องครับผม โตสาม
ยับยับออกกัน
ปลานิลนี่เป็นปลานิลธรรมชาติเด้อครับพี่น้อง รอบนี้
มันสิไปหลังรถเฮาหานี่ก็ได้
อืม สุดยอด
โอเคหรอบ่ครับพ่อ
แซ่บพี่น้อง ระวังได้ยายปังเลยระวังระวังในตอนตอนมันลงนี่ให้ระวังเลย
จั่ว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 
<laughs> สวัสดีค่ะพี่น้อง ออเดิร์ฟค่ะ แลงนี้ หมกปลาซิวแก้วค่ะ ป้านางฝากมาให้ คุณป้าที่เคยมาเฮ็ด อั่น หมูแดดเดียวนำน่ะค่ะ ขมขมอีป้า <laughs> เลาว่าให้มาบายข้าว <laughs> บายบ่ได้ดอกขม
ไข่เค็มมันอยากกินน้ำบ่ใส่
ป้อนหลายคำละ สงสัยจะหิวจริง คิดฮอดปลาซิว อันนี้ก็กล้วยอีป้าคือกัน
พี่น้องครับมื้อนี้ก็พี่น้องที่เห็นหยังขึ้นมาครับเห็นบ่ครับ
<laughs>
เถียงนาน้อยคอยใจครับผม เถียงนาน้อยทำใจ ของพ่อน้อยซอยเดิมครับพี่น้อง เดี๋ยวให้พ่อน้อยอาบน้ำแล้วก่อนครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับผมโครงสร้าง
อืม
รูปแบบสถาปนิก <laughs> แรกนี่เฮ็ดแนวกินกับหยังล่ะครับไส้
ให้ว่าสิต้มส้มปลานิลแล้วก็ให้พ่อเฮ็ดแจ่วขี้ปลานิล ขมขม
<laughs> นี่ครับเด็กหน่อยสองตัวครับผม
สองคน
<laughs>
สวยสวย สวยลูกเออสวย
นี่ครับบรรยากาศข้างบ้านพ่อน้อยครับผม กระถินน้อยเพิ่นจะมาเอาดอก
<laughs> เดี๋ยวหาต้นทองอุไรมาปลูก
มื้อนี้วันพระบ่ครับทราย
แม่นค่ะ
โอ้
ขอหวยก่อน
พี่น้องครับ ป้าย บริษัทนี่เทียบจะไม่เห็นชื่อครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็เฮ็ดมาใหม่แล้วล่ะครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแบบว่า ถึงฤกษ์ยามดีๆครับพี่น้องก็สิได้เปลี่ยนป้ายบริษัทใหม่ครับ อันนี้นี่ก็คือเฮ็ด YouTube ครับผมก็เฮ็ดเป็นบริษัทครับพี่น้องครับเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายครับ เพราะว่าบางทีเราเฮ็ดเนาะ บางทีเราแบบ ย้านแบบมีภาษีย้อนหลังจั่งซี้แหมครับ
ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แม่น ครับผมคือเราเป็นป้ายบริษัทแต่ว่าชื่อชื่ออาจจะเลื่อน <laughs> ชื่อเลือนลางครับพี่น้องครับผมนี่ครับ
เฮ็ดใหม่อยู่
เดี๋ยวสิเฮ็ดใหม่ รุ่งเรืองสตูดิโอจำกัดครับ รุ่งเรืองก็คือเป็นชื่อของแม่ยายตู้ล่ะครับผม
เอาเอาเอาน้องน้องอย่ามาทางนั้น จับดีๆลูกจับดีๆ พาพาน้องกลับบ้านเลยลูก
อ๋อพี่ออมคือเก่งแท้วะครับเลี้ยงน้องก็เป็นพาน้องมาหาเล่นแล้วก็กลับบ้าน เราระวังรถด้วยนะครับ
เฮ็ดแจ่วขี้ปลานำบ่ลูก โอ้สวัสดีครับพี่น้อง พ่อน้อยกำลังว่าจะคู่ปลาตุ้มครับนี่นะ ลูกสาวซื้อปลานิ่นมาแต่อำเภอห้วยพึ่งครับห้วยพึ่งเหรอครับ ปลานิ่นนั่น ไงปลานิ่นเขินเนาะลูก ปลานิ่นอ่างอ่างแถวห้วยพึ่งนี่แหละครับนี่ได้มาสามตัว เป็นแต่ต้มเสียบขนาดลูกสาวว่าเอา เอาขี้มันเอ็ดเจียว แจ่วขี้ปลานำครับพี่น้อง
แจ่วขี้ปลาสูตรพ่อรุ่นบ่ครับพ่อ
แมน เอาสูตรพ่อรุ่นนี้ละ แต่ก็จำ จำสูตรพ่อรุ่นไม่ได้ดอกวะก็เลยเอาแค่ใกล้ๆเคียงไปนี่ละคล้ายคลึง
เอาไอ้นี่นะมึงกระถอนเอาหอม
ไปกินตอนนั้น มาแต่ ไปค้าขายกับมนตรีน้อยร้อยโลพ่อรุ่นเอสสู่กินโอ้แซ่บขนาด
แซ่บว่าติครับพ่อ ขมขมว่าขมนัวว่าติครับ
แม่น ผมแซ่บขมนัวฮะ
ร้านครัวลุงมนเนี่ยนะใช่ก็เห็นเหรอเด้
โคลุงมนบ่ ทางไปขอนแก่น
อยู่แถวหม้องเขาเจ้าขายน่องงัวแหมครับพ่อ
ล้างมากเลยพ่อตอนนี้น่ะล้างมาก
แซ่บได้ละเราต้มปลาดุกเสืออันเสือผักกะแยงไหม แซ่บต้มยำปลาดุก
กินกล้วยไป
หอมผักกะแยงห้วยห้วย
อู้มันเลย
ปลายังมันอยู่เด้นานี่ โอ้ขี้โพนคือดำ ปลาเคลื่อนในบีบ่ใหญ่เด้ลูก
อืม บีก็ต้องเอาออกนำพร้อม
แม่นลูกจังบ่ขมแห้ง แต่ แต่คันปลา
บ่แม่นอูไปใส่นำกันก็สิบ่ขมแซ่บปานหยังติล่ะครับพ่อ
ก็ แซ่บอยู่คันหลายอีหลีมันจะขมลูก
อ๋อ
มันแตกหมดแล้วบีซุมนี้ถึงมีดพอ
ไอ้ออมมันกินปะ
ให้ปลาเอาถ้วยน้อยมาใส่เนี่ย
มาแล้วจ้า แจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิม รสชาติอีสานบ้านเรา ใส่แมงดาตัวเป็นเป็นหอมหอมซื้อติดบ้านไว้กินข้าวแซ่บขึ้นแท้แน่นอน สนใจสินค้า add ไลน์เข้ามาได้เลยเด้อจ้า
โอ้โถโถไปหมดแล้วเนาะมันมัน ล้างเอาใส่เอาขี้โพนมันก็เด้อ นี่
เดี๋ยวเอาอย่าง
เอาโพนดำเอาทิมกันนะ
ไปพอมันกินน้ำ
ประมาณนี้แหละพี่น้อง กินแล้ว
นี่ครับ
นอนมีรับเขาอ่ะ
เพราะว่าเขาเมื่อย
ข้าวเหนียวหอมๆ
เห็นก็ว่าได้ว่าที่บ่กินแต่แค่เห็นละ เราอ่ะโอ้ยคือ คือแต่ลูกไอ้
เอาตื้มอีกหน่อยนึงนี่
ฝันเห็นฝรั่งก็หลวดแล้วอ่ะ
บอกคือยายแต่
แล้วเห็นคนไทยนี่แหละ
ยายแต่ก็ว่าเฮียนฝรั่งแล้วว่ะ
ไหวไม่แม่นเขาหน่อย
ตั้งว่าไอดีเป็นผู้ค้า พ่อไปกินเมนูอย่างนะ
ต้มปลาดุกมาต้มปลาดุก
ก็บ่ดูพ่อ
อืม
เออผักกะแยงเราเอ๊ะเรากินแซ่บก็ได้
กับพงกับเพลง แล้วว่านี่แซ่บแล้วว่ะ
ครัวลุงมนนั่นนะ
อันนี้พากันเว้าเรื่องกันครัวที่พ่อน้อยเคยไปกินว่ามันแซ่บครับผม
โอ้
อะตำ
พระเชียงยืนมาย่างตลาดบ่แม่นบ่
พ่อปะ แม่นค่ะออกจากเชียงยืนมา
เออว่ามันจะหันละ แซ่บพี่น้องเลยครัวลุงมน
จ้ะ
แต่ว่าเรายังบ่
ยังครับเราเราก็อยู่ขั้นแหละ
บ่แม่นเรายังทำบ่นแหม
ใส่เกลือวันหยุบ
วันอยู่
สอง สองแล้วกัน เค็ม <laughs>
ชูรสเน้นๆ
หนึ่งช้อน
อืม
นี่คือข่าตะไคร้นะคะ
มื้อนี้บ่แม่นข่าเหลืองเด้ครับเป็นข่าขาวธรรมดาบ้านเราครับผม
แล้วก็แล้วก็
ใส่บักเขือเขือ
มะเขือเทศปลูกเองเด้อนี่จ้ะ
บักเขือเทศน้อย
ปลูกเองแล้ว
โอ้งามแต่งาม
บัดยามมีหลายหลายทรายก็บ่ค่อยตำเดะจ้ะ บัดยามบ่ค่อยมีนั่น โอ้ ได้หน่วยเดียวก็ตำ
ตำหยังครับ
ตำนั่นตำนี่ตำ
ตำสารพัดตำ
แม่นค่ะ แต่ยามมันหลายหลายล่ะเป็นบ่ตำ ทีละคนแฮ่งอึดแฮ่งอยาก
<laughs> ถึงอึดถึงอยากถึงมีถึงบ่นั่นว่าติครับ
บ่อึดบ่อยาก
อ๋อบ่อึดบ่อยากถึงอึดถึงอยาก <laughs>
แม่นอยู่บ่พ่อ
แม่นแห่งทุกข์แห่งยากบ่
อืม แฮ่งทุกข์แฮ่งยาก
เอาเอา
ผู้เฒ่าพาเว้านี่ครับพี่น้อง <laughs> คำผู้เฒ่าพาเว้าพังคำพังเพย
พ่อตำมีหยังครับ
ตำกระเทียมกับโหหอมแดงลูกไอ้บ่ละเอ็ดผู้ขี้ป่านี่แหละผู้ขี้ป่านำได้ครับพี่น้องแซ่บๆหอมๆขมๆ
อันไหนวะ อู้ เผ็ดไปบ่
อันนี้เป็นแจ่วแมงดาเด้อครับ
เผ็ดไปบ่
บ่บ่เผ็ดครับ
บ่ค่ะ
แม่น
โอเคค่ะ
อุ้ย
ใส่ไปเลย
นี่แหละครับมันจังเข้มข้นครับผมเข้มข้นถึงใจครับพี่น้องผู้ใดอยากได้แจ่วแมงดาก็สั่งซื้อได้เด้อครับเด้ออยู่อยู่ลิงก์ใต้คลิปนี่แหละครับ พี่น้องครับผมบ่ว่าสิเอาไปจ้ำกินกับแนวกินหนึ่งปงหนึ่งปลาหรือว่าสิเอาไปเฮ็ดเป็นกระข่ายกับพริกแกงก็ได้ครับพวกต้มปลาพวกต้มสมจังซี่โอ้ใส่นี่เข้าไปก็เข้ากันปลาเล็กสิบเอ็ดครับ
ดับคาวได้ดีมากค่ะ
แม่นครับผมพี่น้องครับระหว่างรอน้ำต้มปลาเดือดครับพี่น้องเดี๋ยวจะพามาเบิ่งโครงสร้างเถียงนาพ่อน้อยครับอันนี้จะเป็นเถียงนาทรงโมเดิร์นโมเดิร์นครับหันหน้ามาทางทิศตะวันตกครับก็คือหันหลังออกถนนครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็นเป็นสองภาคครับผมภาคบนกับภาคล่างครับผมนี่ครับตอนนี้น่าจะถึงมื้ออื่นน่าน่าจะมุ่งเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับนี่ครับข้างล่างก็เป็นโครงสร้างเหล็กครับผม
ที่บ้าไว้ไว้เลย
เรื่องมะขามบ่ครับใส่
แม่น
โอ้ใส่ใส่ครับ
บ่แม่นลืมดอกค่ะ มันบ่ทันได้ฮอดลำดับมัน
อ๋อขั้นหอดลำดับท่านนหอดคิวการแสดง
แม่นค่ะคิดหาอยู่
เอาถึงคิวเจ้าเด้อบัดทีนี้มะขามครับนี่ครับพ่อน้อยซอยตะไคร้ไว้ครับ
ตะไคร้ใบมะกรูดครับพี่น้องแล้วเสื้อขี้ปลาตับไว้ได้เด้นี่ก็ได้กระเทียมกับโหหอมแดงครับแล้วก็เราไปเสื้อเจียวโคครับ ผงชูรสน้ำปลาเกลือจักหน่อยโอ้ยว่ามันราคาขึ้นครับพี่น้อง โอ้วันละซอยน้อยๆมีคือ คันคนเคยซอยซานั้น <laughs> น้อยมีเคย แต่ว่าเสื้อกับเขา มักอยู่ได้พี่น้องแซ่บ
โอ้
แต่ว่าหามีสูบ
บ่สู้บ่ติครับ
แม่นเพิ่นปลดล็อกแล้วบ่ลูก
ก็บ่มั่นใจครับพ่อครับซ่านี่
ติ คันเพิ่นปลดล็อกเราไปหาซื้อมาไว้เสื้อต้มปลาต้มไก่
คันว่าเรื่องซ่านี่ว่าน่าจิตกับน่าสำเป็นไดน้อ
มันมีมีท่านได้ปูน้ำเพิ่นแล้วมันได้ยินแผ่วๆตอนนั้นว่าเฮ้อๆเราสองต้นฟังไปฟังมาคือส่งมีคือ
<laughs> ครับ
ห่วย ยานถือจับเหนียวแล้ววะ
พี่น้องครับต้องก็อยากเตือนอยู่เด้ครับพี่น้องคันถ้ายามเราไปกินใส่ใบซ่านี่คือเราก็ซดน้ำพอประมาณเด้อครับเด้อ คันซดคักใส่คักนี่มันมันเมาแบบไปบ่เป็นเลยเดะครับ เคยมีประสบการณ์เมาแล้วรอบหนึ่งครับผม
เรียบร้อยแล้วพี่น้องปรุงไปเลยเด้นี่ น้อยบ่นะอันนี้มีกระเทียมหัวหอมแดงครับ กระปุกเกลือเขาอยู่พุ่นบ่ลูก จังหน่อยนึงครับพี่น้องแล้วเสิร์ฟน้ำปลาน้ำจังหน่อย ยังอีแนวนึงครับพี่น้องลืมมีได้ครับนี่
ยังครับข้าวคั่วบ่ครับ
อันนี้
อ๋อ
อันไอหักของ ลูกพ่อน้อยของน้องเมฆล่ะครับนี่ เพิ่นเอามาฝาก มาให้อยู่ให้กินให้โฆษณาให้นำครับพี่น้อง
ปลาแดก
เออว่ากันนะลูกว่าเฉลิม
ปลาแดกแม่ปานีแซ่บนัวครับผม กระปุกละยี่สิบห้าบาทครับพี่น้องครับผม
วานปลาแดก
ปลาร้าปรุงรส
นี่เสือให้เบิ่งเลยเด้อพี่น้อง
ได้การอยู่เด้ครับรสชาตินี่
ว้าย ยายปาง
ต้องลองครับผม
ยายปางเราเสือตำมาโทนเมื่อวานนี่โอ้ย ว่ามันจานเริ่มพี่น้องเอ้ย
จานเดียว
จักแสบมีแสบ
แซ่บสวัสดีครับ
ประมาณนี้แหละครับพี่น้องเพราะว่ามันมีหลายปะเลยครับ ผงชูรสนำเด้อพี่น้องนะ ซ้อนเพลงๆนี่แหละซ้อนนึง บัดทีนี้กันยัง อันนั้นตัวลูกที่เด้อละเจียวคู่บัดนี้
ครับ แจ่วคั่ว
ลงกระปุกแล้ว เออนี่ยังแมน
สไตล์ สไตล์พ่อน้อยก็คือแบบใส่เครื่องปรุงแล้วอูไปนำพร้อมกันเลยครับผม
แมน
ต้องสุด
ปรุงเธอเดียว
ครับ
เฮาเป้าหมายแน่นอน
เขาบอกมาแน่นอน สไนเปอร์ยิงปึ้ง
นี่เจียวก็มีได้หลายกระรอดครับเอาพอดีครับเพราะว่าใส่ปลาสามตัวครับสำนี้แหละครับแนวเซอร์พี่น้องบัดนี้เราไปข้างเตาแล้วบัดนี้
อ๋อจังโรยข้าวคั่วทีหลังบ่ครับพ่อ
อันเขาโคจังโรยทีหลังลูก
อ๋อมันจั่งบ่บ่บ่เอเลี่ยบ่ครับ
มันละมันละเป็นออม แม่นมันละเป็นออมเด้บัดสุกมาแล้วก็โรยพอหอมจังหน่อยโอ้ยสุดยอดพี่น้องเลย
อืม ครับผม อ๋อ ครับผม ระหว่างนี้คันพ่อแม่พี่น้องหิวข้าวก็มากินกล้วยนำกันเด้อครับ
กินได้แต่มื้อนี้เราเสีย
ทุกอย่างจะเป็นเรื่องกล้วยๆ
มื้อนี้เราเสียเกลือแร่หนักมาก <laughs>
<laughs> ไปกินตำบักหุ่งมาพี่น้องเอ้ยท้องเสียกับไส้ครับผม เป็นบ่มีเฮียงคิงอะครับตอนนี้
เออพ่ออย่าลืมกินกุ้งแช่น้ำปลาหนูนะ
พาพี่น้องชมบรรยากาศยามแลงครับผม ฟ้างามยามแลง อยู่บ้านคำกั้งครับพี่น้อง ตำบล เหล่าใหญ่ อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นี่นะครับมื้อนี้บรรยากาศมื้อนี้ก็บ่หนาวบ่หยังครับ มีความร้อนจักหน่อยหนึ่งครับ
เอาจิ้มใหญ่ล้างข้างนอกไว้นะ
มันก็ได้ฟังหมอว่ะ
อายมาให้
ย่างวนอยู่สามรอบนี่น้ำยังบ่ทันได้เดือดอยู่บ่ครับ
เราไปได้มา
ส่วนทานมันเบาลงหลายจำบ่บ่บอกใจนะ
ผักงอกนี่มันต้องมาจากบ้านโคกสำราญจากพ่อคิดว่า
ก็สิแม่นหลาอายคือสิบ่ไปหา
น้ำเดือดอ้วๆแล้วครับพี่น้องครับผม ใส่ปลาเข้าไปครับ
น้ำร้อนปลาเป็น
น้ำเย็นปลาตายครับผม
โอ้ยไปขี่ไปไหนมา
ตัวหนึ่งผ่านไปครับ
ถ้าซองว่าเขาวะ
เอ้า
ตัวสอง
พอเสียแต่พี่สาวมันตัดบ่อยู่
ตัวสาม
ยับยับออกกัน
ปลานิ่นนี่เป็นปลานิ่นธรรมชาติเด้อครับพี่น้องครับผม
ปลา
สไตล์พ่อน้อยต้องเป็นแบบปลาธรรมชาติครับ ทั้งนี้ก็นั่งรอเช่นเคยครับผม
สวัสดีค่ะ จักไออินได้อัน มีหอดผักขมเด้อไส
ไออิน
จักเด้อ
ถ้าถาม
ผักหนอก
ไอ้อินเบิ่ง
พ่อน้องจอมเอาผักหนอกมาให้แม่ปางครับ
พากันโสกันอยู่นี่พี่น้องว่าเอามาแต่ไสนะแต่ว่าผักหนอกอยู่หุ่นอ่อนดีเด้อเฒ่าบ่ได้เป็นแข็งก็งองสิเด้อ อันนี้สิเป็นผักหนอกบ้านเฮานั่น
ผักหนอกเป็นไส้
ถ้ากินกับป่น
อ๋อกินกับป่นเฮ็ดใส่ออมเฮ็ดใส่นั่นกินกับตำบักหุ่งนี่ครับ
อาชีพแม่อาชีพใจได้ดีข้างนอก
อืมแต่เก่าอั่นเฒ่าซ้ายนี่เอาดีเถอะเด้อ
ผักหนอกนี่ภาษาไทยเอิ้นว่าใบบัวบกบ่ครับ
แม่นลูก
มีเด้โอ้ภาษากลางบ่
ครับพ่อ
สิมามีแล้วเฮ็ดหยังกับใบบัวบกกันล่ะพ่อ
ฮะใบบัวบกมันตั้งห้าเด้อ
เออแต่ว่าเพิ่นก็เอิ้นจั่งซี้
เขาเอิ้นรวมได้พอ
หึบ่
เพิ่นเอิ้นรวม
โอ้
อืม
อ๋อใบบัวบกก็เป็นอีกแบบหนึ่งบ่ครับพ่อ
มัน แม่นลูก
ที่ใบมื่นๆกลมๆนั่นแม่จ้ะ
ใบใหญ่ๆ
มัน
ผักหนอกก็คือผักหนอกแม่นบ่ครับ
ใบบัวบกลูก
แม่นผักนอกคือผักนอกแต่ว่า
แม่นแต่ภาษากลางเพิ่นก็เอิ้น
คือเดียวใกล้เคียงแต่ว่าตัวนั้นเรามีแซ่บซ้ำตัวนี้
เอา
แล้วก็
อืม
เอา
ใบมันก็จะมีคือเดียวกันเลย
บางครั้งมันก็แซ่บอยู่เด้ตอนนั้น
ดีเด้ คือเป็ดเทพกับเป็ดกาบเนี่ย
อื้อหือคันเว้าก็ได้
<laughs> ก็เป็นเป็ดคือเก่าเนาะครับ
อันนี้นี่น่าจะเป็นเป็ดเทพนะ
เอามาเอามาเป็ดแก้บบัดนี้เอามาเซอ
เออ
เอาเอาขี้เหงื่ออ่อนนี่ได้ใจ
อ้อมใส่นั่นใส่นี่เพิ่นตุ่มกินแต่ผักหนอกเพิ่นน่ะ
คือกลิ่นหอมบ่พี่น้องว่าเราแบบมีน้ำจำจังหน่อยครับบางครั้งพอน้อยก็เอาแห้งกว่านี้เด้คันแห้งกว่านี้กับมันมันออกกามตามมันมอนเห็นไหมครับพี่น้องเริ่มยุบๆนะเธอซิมก่อนเด้อก่อนละผม
หอมหอมดีครับพ่อ
ขอบลุ
พ่อพ่อใส่ข้าวคั่วแล้วบ่ครับ
ยังได้ขนาดมีทันได้เสือได้นี่สุดยอดพี่น้องแซ่บไปเสือข้าวโคบาทไปข้าวโคก่อนเด้อพี่น้องบาทนี่
บ่ใส่ข้าวต้มข่อยฮ้อน
มันมีหลายครับมีได้เสือหลายดอกข้าวโคก็เอาพอหอมๆนี่แหละครับพี่น้อง
แซ่บบ่
ฮะบาทนี้
โอ้ยมันฮ้อนเลยกินน้ำแข็ง
เรียบร้อย
คนจากบาทนึงก่อนเด้อ
เริ่มเป็นลม
เอาใส่อัน
แต่คนแห้งไม่ได้ดอกมันละเตะมันละมุนครับพี่น้อง
แม่น
เอาพอ มันกบเกลื่อนลงไปหอมๆนี่แหละ
ทางนี้เด้อ
พอมันคลุกเข้าเฮาเดียว เอา โคยมาเสื้อก่อนบาทโคยนี่
มาดามโกก็ยังสิสมัยเอาเพิ่นอยู่
ส่วนเราไปหาเก็บ
นี่ครับ
แต่แซ่บว่าพี่น้องถ้ามากินกันเด้อครับ
อู้แต่แซ่บดีพอหอม
นี่เพราะมันสุดยอดพอซิมเบิ่งวังหัน
ครับ แจ่วขี่ปลานิล
เอาเบิดกับสิได้
สไตล์พ่อน้อยครับผมนี่
นี่ ร้อยบาท
นี่ครับพี่น้องครับสุกแล้วเด้ครับปลาเฮาครับผม
เอามาซิมาซิ
ใส่
แนวแซ่บแนวนัว
ใบบักกูด แล้วก็
เอาขึ้นฉ่ายนำจักหน่อย
ผักขึ้นฉ่าย
ลืมเอาโอ้สาวเสื้อจุ พักลงจากหน่อยก่อนเด้อพี่น้องนี่เราหอมและแซ่บ
ครับ
โอ้ยคันรุ่นนี้มันก็มียาแซ่บแล้ว เพิ่งสีน้ำรสพี่น้อง
ได้บ่ ครับ
คันสีน้ำแบบนี้เนี่ยโน่แซ่บ
สีแดงองตรง
แต่ก็มีแน่แน่นอนหามันจาง
ใส่ใส่เกลือไปหลายเลยครับ
จางก็ว่าบ่จาง
คิดว่าน่าจะพอดีครับรอบนี้
มันจางก็ว่าจาง
เป็นหยังคือบ่ทำหน้าที่เจ้าของ
อืม สุดยอด
โอเคแล้วบ่ครับพ่อ
แซ่บพี่น้องไป
เบิ่ง
พอมาเท
เอาละครับ
ยับเข้ามาพ่อยับเข้ามา
ระวังได้ยายปางเลยระวังระวังในตอนตอนมันลงนี่ให้ระวังเลย
จั่ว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 
ว่าแล้วบอกว่าอย่าเฮ็ด
นี่ครับ
โอ้
แห้ง
ก็ตั้งมันฮ้อนมือความที่ไม่โลกมือ
นะ เป็นจั่งใด
พอแท้
พี่น้องครับรีวิวอาหารครับพี่น้อง
ได้มาสิเลยล่ะพกปลาซิวน้อย
อันนี้เป็นแจ่วขี่ปลานิล
หมกปลาซิวอีป้า
โอ้ยของป้านางบอกอ๋อ
อันนี้ก็ต้มปลานิล
แม่น
ขอบคุณหลายๆเด้อ เครื่องอยู่ของกิน
กูใส่น้ำปลาใส่
หลายอันหลายอย่างอยู่บัดได้กินคุณน่ะย่างกุ้งก็มีอีกพี่น้องเลย
ใส่บ่ได้เฮ็ด อันนี้
ย่างกุ้งกาฬสินธุ์ครับ
เมืองหลวงพม่า อันนี้อันนี้
นะ
ของโปรด
ผักหยังเกาะ
ครับ
กามพี่สะใภ้เฮ็ดให้ค่ะ
ผักกุมผักกุม
ผักกุ้ม
กลุ่มพักกามลูกเอ้ยทั้งกลุ่มทั้งกามแหละอยู่หัน
อ้อ มันเอามาต้มบ่ได้บ่ที่เพิ่นปั๊มลงน่ะ
เป็นกุ้มต่างๆ
มันก็แก่เนาะเจ้าสิไปต้มจั่งใด
จัดเลยครับพอครับ
จำมึบเลยแหละพี่น้อง
เอาจ้ำโอ้ยไปเอาแนวพู้นก่อนโอ๊ยโอ๊ยคือเป็นตาขมแท้เนาะ
อุ้ย
แนวมักเนาะ
ชิมนำแหน่ติ
เอามาใส่
ป้าขอคือบ่
พักนอกเขาดิ
ขมพอแห้งยังถามหาผักหนอกอยู่โอ๊ย
อื้อหือ
แซ่บ
ขม
พ่อ
ขมอยู่ใจ
มื้อนี้ขมกว่าปกติเด้อ
อุ้ยนี่ล่ะทรายมันก็ประมาณประมาณนี้ล่ะแจ่วแจ่วขี้ครับ
พ่อบ่เอาบีมันออกบ่ หึ
หือ
ขมเลยเมีย
ฮั่นเป็นจั่งใดของมันขม
เลยเมียอ้อมเบิด
ว่าแล้ว
เอาจานมา
จานเขาก็ได้อยู่หรอนี่ละหลายจาน
หือเอาโปกใส่นี่ล่ะ
อ๋อมันก็สิเคืองเจ้าของคือเก่า
ร้อนเด้อครับกะทิน้อยครับ เป่าดีๆก่อนนะครับ ร้อน <laughs> เป็นหยังครับคือยิ้มครับ
<laughs> อยากหัวอยากหัวพอกับแม่
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่ลูก
ฮ้อนทีนี้
แซ่บค่ะ
เมื่อคืนทำเหนียวนั่นเขาเฉย
ซ้อนซ้อนตักข้าวโคเด้อพี่น้อง
นี่แหละครับพ่อมันจั่งหอม
เอาจุ่มลงเลยเถอะ
จุ่มก็ติดเลยได้ข้าวโคคันนี้ติดแล้วติดเลยคันมีขูดเนาะ
ฮ้อนคักได้พอ เป่าเด้อ
ทำจังไหนกันเลย
พอเตือน
ปงลงไหมไหมเนาะพี่น้องก็ฮ้อน
รำลึกถึงอิหยังก็เฮ็ดให้ระลึกถึงครัวลุงมน
เขาบ่ได้ใส่กะเพราเนาะใส่อยู่บ่
อืมใส่ขึ้นฉ่าย
บ่ครับมันเป็น
อืม
อืมแมงไม้มาจับผมหมดเลย
ชายครับ
ครับที่เด้อ <laughs> ขอโทษเลยพี่น้อง <laughs> ดึงหัวหลัง
บอกเลยว่าแซ่บพี่น้อง
มื้อนี้ซะสู้บ่ได้อีหลีพ่อ
อืม
บ่ไหวดอก
ผักเนาะอัน
อันยังเอาผักหนองมากินอยู่
ไออินเอามาเฮอวางแรง
เอากินเข้าไป
อืม
แซ่บหลายดูป่นให้กิน
ปลาอิหยัง
เขาเจอมานะ
เอ้าแม่นหยัง
แม่งไม่ลูก
พี่น้องครับ น้ำน้ำมันเป็นสีแดงๆมันเป็นสีน้ำแจ่วแมงดาเด้อครับพี่น้องนี่ล่ะสีมันเป็นตาแซ่บจั่งซี้ล่ะครับ โอ้ย เนื้อคือเป็นตาหวานเนาะปลาธรรมชาติไหมครับ เยี่ยม
เนาะจ้ำแจ่วให้พ่อคำหนึ่งก่อน
เอาไหมลูก
แก้วขม
ก็ยังว่ามันสู้บ่ไหวพ่อ
สู้บ่ไหวว่าซ่ายรอบนี้
<laughs> รอบนี้คักกว่าทุกรอบ เราลองเคี่ยวกับห่อมาต้มบ่
โอ้ย เคี่ยวข้อขมครับ
ที่ได้เด้อ
อ้าว
พอเลย พอเลยนะ
มีที่ติดเนาะ ผักเถิม
โอ้
พ่อใหญ่นี่นะ
สวัสดีครับ
ปลามันเออ
มักแต่ได้ผักเถิมกับก้อยกับลาบโหสุดยอด
โจมันอยู่ค่ะ
เดี๋ยวพอกินต้มปลาก่อน
อ้าว
ปลานิ่นโตซ้ำหน่อยพอดีแซ่บค่ะปะ
อืม
ขมอีหลีบ่
แซ่บครับ
ขมกว่าทุกรอบขมกว่า
แล้วบอก
ขมแต่มันขมแสบเลยลูก
แม่นครับ
เออก็พอมาขมไง
เราต้อง ฟังรสชาติให้มันดี
<laughs> พอว่าเข้าใจอ่ะ
ฟังไปคนเดียวเถอะ
ตั้งแต่ลูกเกิดได้ใหญ่มากินมา
อืมเจ้าเว้าไปมันแซ่บบ่นี่ล่ะ
รอบเนี่ย ก็รอบนี้บ่รอบนี้มันขมกว่าที่ผ่านมา
มันเขียวนะ
ในอายุสามสิบปีที่อยู่มาเนี่ย
เพราะเพราะไม่ได้เอาบีมันเนาะ
<laughs> ว่าแล้วว่ามื้อนี้พ่อต้องเฮ็ดอิหยังที่ผิดปกติ
เอาบีน้อยเลย
ต้มผักขี้เหล็กเด่นพี่น้อง
พอเสี่ยงเนาะ เราสิประทับใจเด้อความขมนี่
ให้กินขมหลายเถามันตาฟาง
หึ
หือ เลาสายตาดีจังหยังนะ
ซ้ำเก่าอยู่นะ
เหลียวเห็นตั้งแต่พู้น
กินขมขมมีผลต่อร่างกายบ่ครับ คุณพยาบาลครับ
อันนั้นเด้
อันนั้นครับ
เพิ่นคือว่าหวานเป็นลมขมเป็นยาบ่
เอ้า ก็แม่นอยู่แต่หมายถึงว่าที่มันสะสมไปนานนานน่ะ
อ๋อ
เฮ้ยบ่เป็นหยังดอกพ่อกินโลด อาหารบ้านเรา
แต่ยาบางตัวยังขมนะ
อืม
คือมันน่ะมีปัญหาหยัง
จะมีผลกับตับนิดนึง
แต่พ่อก็คิดว่าถ้าธาตุต้องการร่างกายต้องการเนี่ยคือว่ามันต้องมีประโยชน์
อืม
ทุกอย่าง
ต้องการคือก้อยนั่นบ่
ถาดเรามันมาจั่งซี้แล้วแม่นบ่
ถ้า
อืม
ถ้าร่างกายเรามีเยอะอย่าไปฝืนกินพี่น้องนะกินได้มันก็มีแซ่บคงจะมีประโยชน์
อ้าว
ต้องกินเนี่ยมันแซ่บมันเยอะเลย
คือแกงกะทินั่นบ่ร่างกายบ่ต้องการบ่เจ้า
แม่น
เออ
นี่ขันขี้ปลา
พ่อบอกให้ชายกินขมขมอะ พ่อกินแกงกะทิให้ชายได้บ่
เนี่ยมีมัก
บ่ได้สนเลยล่ะเรา
มันมีอันนั้นนำเดะพ่อ ขิง
อืมตอนกิน
ปลาสามตัวจักบาทนี่ครับ
ร้อย ร้อยซาวค่ะ มันเป็นปลาเค็มเป็นโลละร้อย
นี่ กุ้งแช่น้ำปลาเด้อพี่น้องอันนี้นะ ลูกสาวห่อมาแต่กาฬสินธุ์บอกคือสั่งซื้อมาพิเศษลูก
อยู่ย่านตลาดครับพ่อ
โอ้ยางตลาด
อืม สั่งให้พ่อต่างหากบ่ได้ห่อ
โอ้สั่งมาตั้งห้า
ว่าน่าเกลียด กินบ่หมดละห่อ
บ่มีทางว่าลูกสิกินบ่เบิด
แซ่บอยู่วะ
เข้าไปกินเยอะใส่ใช่ห่อให้หน่อย
ขั้นบุญครับ
เขาบอกเขา
ถ้ายังคิดพ้อคลิปเราไปเฮ็ดอั่น
ก้อยกุ้งเต้น
ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งอยู่คานบุญแหม
โอ้ร้านคานบุญบ่
อื้อ ไปพ้อไปหาซะนะ ตอนสมัยเป็นพยาบาล
ตอนนั้นไส้ยังบ่ได้ลาออกเลยนะครับ
หือ
ตำลาออกเป็นคือตอนนั้น
อืม
บ่หลานเรียนหนังสืออยู่เนาะ
ข้าวเหนียวติดมือ
สูตรนี้อยู่บ่ครัวลุงมนต์น่ะ
แบบนี้เรารู้แต่ว่าเราคาดว่ามีได้ผักกระแยงซื้อ
เราสิเอามาแต่ไส
เราเป็นมีผักกระแยงแห้งไว้พร้อมเด้
อ๋อ
หอมห้วยด้วย
ว่ายังแห้งต้องไปเอานำแม่ตู้
โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง
เราอ้างว่าแต่มันมี
กดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับแรงนี้กินต้มปลานิลย่างแซ่บเลยครับ
หลายอย่าง
ถึงอุคีปลาถึงมกปลาซิว กุ้งแช่น้ำปลาต้มผักกุ่มผักกาดกุ้งเผานำครับพี่น้องขอบคุณครับผม
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
จบได้ดี
ับ
จบได้ดี
ะ
เติบอยู่ดีมีแห้งเด้อแฟนครับเอฟ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ซี ทุกคนครับมามากินน้ำกันครับ
หกอย่าง